ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ มีโอกาสดีได้มาร่วมพิธีมอบที่ดินให้แก่วัด หรือว่าสำนักสงฆ์หนองหินฮาวของเราซึ่งตั้งอยู่ตำบล โพชัยนะครับ บ้าน ห้วยบงตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งท่านอาจารย์ มานิตบุตรรัตนะซึ่งเป็นเจ้าของที่เดิมในจุดนี้นะครับซึ่ง ได้มอบให้แก่ลูกสาวในเวลาต่อมาแต่ก็มีจิตใจใสศรัทธาในเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาของวัดหรือว่าสำนักสงฆ์หนองหินฮาวของเราในวันนี้จึงได้ มอบที่ดินแปลงนี้จำนวนทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
หกไร่ครับ
หกไร่นะครับซึ่ง มีความเป็นมาอย่างไรถึงได้มอบให้ทางวัดให้ถูกต้อง ในเวลานี้นะครับผมอยากทราบ ให้ คณะกรรมการที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้ทราบด้วยกันนะครับว่า เพราะเหตุผลใดถึงได้ยกที่แปลงนี้ซึ่งมีมูลค่า ประเมินแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทในขณะนี้นะครับรวบรวบรวมเบ็ดเสร็จก็คงจะเยอะกว่านี้นะครับในโอกาสต่อไปครับขอเรียน ถามสัก นิดหน่อยนะครับครับ ครับความในใจว่าเลยครับ
ครับ ผมชื่อปณิตบุตรรัตนะนะครับ
ครับ
เป็นลูกของคุณยายหัดนะครับคุณพ่อกองเหรียญรัตนะนะครับ
ครับ
มีพี่น้องด้วยกันห้าคนนะครับ
ครับ
มีอาจารย์คิดใจนะครับมีอาจารย์สมฤทธิ์มีคุณครูพนิพา
ครับ
มีผมนะครับปณิต แล้วก็มีอีกคนเดียวคือสำริดนะครับ
ครับ
ผมมาซื้อที่ดินที่ บ้านห้วยบงนี่ตั้งแต่ปีสองสามครับตั้งแต่ตอนผมยังหนุ่มนะครับ
โอ้
ตอนนั้นผมมาที่นี้บ้านห้วยบงนี่เป็นบ้านหมู่บ้านที่ยังไม่มีวัดนะครับผมก็เคยตั้งใจไว้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ต้องย้อนหลังไปสมัย นายแองนะครับนายโจ้นะครับย้อนหลังไปเป็นยี่สิบสามสิบปีมาแล้วครับ ว่ามันไม่มีวัดก็เลยอยากจะให้มีวัดในหมู่บ้านจะได้ทำนุบำรุงศาสนาเพราะว่าชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าบ้านห้วยบงนะครับจะมีวัดอีกวัดหนึ่งเป็นวัดป่านะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าการเดินทางไม่ค่อยสะดวกครับต้องข้ามถนนพักหลังนี่ถนนเราก็ ตั้งแต่ก่อนนะครับเวลาผมมาก็จะมีทางเลี้ยวครับเดี๋ยวนี้ไม่มีทางเลี้ยวครับผมต้องไปแยกอยู่ที่บ้านหองขาหนึ่งครับตั้งไกลครับกว่าจะถึงทางเลี้ยวบ้านเราเข้ามานะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็เลยตั้งใจว่าเออถ้าพอได้เวลาสมควรนะครับผมก็จะก็จะ ถวายที่ดินตัวนี้ให้เป็นสร้างวัดนะครับซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าตรงนี้นะครับ มีเรื่องราวปรำปรานะครับมีเรื่องของแม่ย่านางมีเรื่องของ ปู่ศรีสุโธมีเรื่องของแม่ย่าปทุมมาอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอออยู่ในที่ที่ดินของเรานะครับว่าอยากให้เป็นวัดนะครับประกอบกับอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำครับแหล่งน้ำหนองหินฮาวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้พ่อปู่นะครับทำมาหากินนะครับ ซึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น แหล่งน้ำสาธารณะสาธารณะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำดีครับ พอมาที่แรกๆพอสร้างวัดปั๊บเนี่ยครับพอเจาะน้ำก็ได้น้ำนะครับ
ครับ
พระภิกษุก็มาจำพรรษาอยู่นี่ไม่ค่อยไม่ขาดครับ มา เอ่อมาเรื่อยๆนะครับเวียนกันมา จนล่าสุดนี้ก็คือ ท่านหลวงปู่เง่านะครับซึ่งเคยเป็นเจ้าวัดวัดบ้านลำพู
ครับ
ที่ วัดป่าอุทยานบ้านลำพูนะครับที่อำเภอเมืองของเรานะครับก็ได้มาจำที่นี่นะครับมาจำพรรษาที่นี่แล้วก็
ครับ
เป็นคนพานะครับสร้างนะครับ ซึ่งคิดว่าวัดของเรานะครับ จำนวนเนื้อที่ก็ตรงตาม ของสำนักพุทธที่กำหนดไปนะครับก็คือหกไร่ซึ่งสามารถเป็นวัดได้นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้านานๆไปถ้าเราอยากขยายนะครับหมายถึงว่าถ้าวัดมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปอีกแล้วก็
ครับ
ขยายออกไปเรื่อยๆได้นะครับ ผมเห็นว่าการทำนุบำรุงศาสนานะครับ ของศาสนาพุทธเราคงจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับ
เป็นชั่วลูกชั่วหลานนะครับซึ่งผมตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มแรกนะครับ
ครับ
จนมาถึงบัดนี้ก็ถึงเวลาสมควรผมก็เลย พาลูกนะครับพาครอบครัวนะครับมามอบนะครับมาถวายที่ดินสำหรับสร้างวัดนะครับ ผมมีเรื่องกล่าวแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้ ผมไอ้กล่าวชื่อถูกต้องหรือไม่ครับ ครับ เมื่อตะกี้ได้สัมภาษณ์ ท่านอาจารย์ ประนิตนะครับไม่ใช่มานิตที่กล่าวไปข้างต้นขออภัยด้วยนะครับซึ่งชื่อที่ถูกต้องก็คือประนิต บุตรรัตนะนะครับซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแปลง หกไร่นี้นะครับถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สำนัก สำนักพุทธศาสนาประมาณนี้นะครับว่า
ครับถูกต้องครับหกไร่ครับ
หกไร่ขึ้นไปถึงจะสามารถตั้งเป็นวัดได้นะครับ
ครับถูก
ก็เป็นโอกาสดีซึ่งเหมาะเจาะเหลือเกินนะครับขอบคุณท่านอาจารย์ปณิตมากนะครับ
ครับผม
ครับครับท่านกรรมการทุกท่านด้วยครับสาธุเหมือนถูกวัดถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ครับ
ผู้นั้นคนไม่ได้โยต่อสถานการณ์ป่ายามแก่ จังสิลา ป่าแม่เอาเจ้าวัดว่า แนวบ่ได้ไปทางหน้าอานิจังตั้งบ่เพียง ผู้นั้นคนบั กะบ่เตียงพะเหลืองนั่นกะบ่เห็น ผู้เจ้า คนยังเป็นหลวงเจ้าประชา อาสาเด้อกันหาหมู่กันกลัว
อันอาคารกันจังซี่แหละครับทั้งนั้นก็เป็นซองเห็นดาวหลายโพดครับหลังคากะปูอยู่ครับว่าในมี รางวัลมาเฮ็ดนะครับ นี่ ตามสภาพจังซี่แหละครับ เมียาศรีปทุมมาก็ไปเอามาจาก เมืองโคราชนะครับสวยงามครับ มื้อนี้ก็มี พาน ของเมียาสองพานงามสีชมพูออก สีชมพูแล้วก็มีเขียวปนนะครับ สลับ สีชมพู
วาจาจิตัง อาคังวัน
ประกอบใบตองของ บ้านเฮ้านะครับ จึงมีความสวยงามขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ
บริสี
ครับเรามาเบิ่งครับ
วิสุทธิเทวาภู เท มิเนี่ยตั้งหนึ่ง กายวาจา
นะครับ พอดีคุณยายเพิ่น ได้เอาพวงมาลัย ของ เป็นดอกดาวเรื่องครับมาใส่ ให้เมียยานะครับเมียยาศรีปทุมมา
เท วี
ทั้งข้างกับมีสุดใหม่เพิ่นมาถวายใส่หุ่นพร้อมอย่างงามสวยงามเลยครับทั้งคุณ ซ้ายมือไปคุณครับ เบิ่งบรรยากาศช่วงนี้รอเวลาสีล่ำนะครับ นี่เจ้าภาพ เอานางล่ำมาเพื่อจะล่ำถวาย เมียยาครับ
เอาดนตรีมาแม่เอาดนตรี
ครับมาเบิ่งบรรยากาศทั้งคุณครับ นี่ท่านผู้ชมมานั่งรอแล้วครับตอนนี้ ท่านผู้ชมมานั่งรอแล้ว อันนี้เป็นเครื่อง ไหว้นะครับผลไม้เก้าอย่าง อันนี้มันยังในถุงนี่อ๋อเป็นเสานะครับเมื่อนี้เพิ่นถวายเสาอ้อม บริเวณนะครับ บริเวณศาลานี่แหละครับศาลาของเมียยาทั้งข้างทั้งด้านไม้ไผ่ทั้งคูนมันเจียว ขาเหล็กใส่แล้วก็เอาไปโซ่อ้อมว่าให้ คนเข้าไป แบบ เขตหวงห้ามนี่ที่ครับ ทั้งด้านคุณครับเล่าไม้ไผ่ทั้งด้านคุณสีเปลี่ยนนะครับ เอาเป็นเสาเรามีโซ่ นะครับมีโซ่อ้อมเพื่อ กันบ่ให้เพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าไปได้คือเก่าแล้วครับแต่ว่าให้เป็นเขตเป็นเขตบ่ให้เข้านะครับประมาณนี้ครับ ทูบบ่ มองหันเห็นเก้าอี้วันนี้เปลี่ยนแปลงครับเอาศาสตร์มาปูครับวันนี้ เดี๋ยวนั่งล่ำล่ำมองนี่กับพระจักครับเอาศาสตร์มาปู มองหันเห็นนั่งเป็นแถวแล้วเปลี่ยนไม่แล้วครับเอาอยู่ข้างนอกอีกครับวันนี้ มันอยู่ตั้งหอกก็ ก็ห่มดีอยู่ครับทั้งนี้ รอเวลาจักหน่อยใกล้แล้วล่ะครับส่วนฝังดินกับสีมันเทปูนพร้อมครับนี่ ค่อยสิอยู่คันเราไปฝังขี้ดินรวดคือสิบ่ไหว สนิมก็สิกินขาดครับ ครับมาชมบรรยากาศทั้งนี้รอเวลานั่งล่ำครับ นี่ พี่น้องป้องไป เพิ่นมา กราบไหว้ปู่ย่านะครับขวามือผมนี่จะเป็น ย่าศรีปทุมมาครับซ้ายมือนี่จะเป็น ปู่ศรีสุโธนะครับอีกมุมหนึ่งทั้งด้านพูดนะครับ สองคนกำลังไหว้อยู่พุ่นครับ ครับ มาเจ้าภาพจุดธูปสิบหกดอกว่าท่าน จะนั่งคุ้มอย่างตรง <laughs> เอาว่าจุดธูป สิบหกดอกจะได้นั่งมาล่ำบาดนี้เสียงค้อนกระดังแล้วบาดนี้ รอเวลา เสียงเพลงก็เอาไปไว้แล้วเพิ่นรอที่เปิด ท่านผู้ชมก็ถามหลายคนว่าเป็นไดสิล่ำมาสั่น <laughs> มันถ่ายเพิ่น นั่งว่าหันคือว่าสิล่ำแล้วว่าสั่นอันเพิ่นรอเวลาแป๊บนึงกำลังทำพิธีบ่ทันเรียบร้อย คนทำพิธีคือสิแม่นผู้นี้ครับนี่ นั่งนี่ใกล้สิแล้วแล้วมั้งครับตอนนี้ ครับนี่ เอฟ ซี ซี่มาต้นยางครับ ซี่มาต้นยางมันเป็นเห็ดหูหนูครับอยู่ตรงนี้ครับเต็มอยู่นี่ครับ ขึ้นไปอีกวันนี้ครับ ขึ้นไปอีกวันแม่น เพิ่นให้ซวกบ่ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าขาวๆว่าซั่นเพิ่นครับ
เด้อนะ
มีเพลงที่สองตีวันนี้
ว่าสิฟ้อนจอยอยู่ หรือเดียวคณะไงบ่ฟ้อน
ครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วไปน้ำเปล่ามาให้ยากันไปลูกไปเร็วเร็วเร็ว
อ่า
อันเอาน้ำแดงมาเติมบ่ครับหรือจังได
ก่อนสุรุ่นเราจะเก็บคนเด้อไม่ออก ยาวหน่อย เออ นะ ไม่ดีใจบ่
ดีใจหลาย
วันดีใจนะ นะ
เอาขวดเอาขวดเป็นขวดก็ เป็นแก้วก็ได้เอาหลอดมาพร้อม ขวดที่บ้านได้เปิดเด้
ครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับท่านผู้ชม กำลังเบิ่งกันอยู่ว่ามันอิหยังเกิดขึ้นนะครับ <laughs> เอาเบิ่งเอานะครับเด้อ <laughs> อันนี้คือ การฟ้อนถวายแม่ยา ปูนะครับแม่ยาศรีปทุมมานะครับเด้อเป็นนี่เหตุการณ์นี่แหละครับเป็นอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงมา เล่นเลยลูกเล่นก่อนเล่นก่อน
อันเพิ่นกำลังไปเอาแนวมาให้ว่าซั่นเพิ่นเดียวหยังบุละ อันมาแล้วเอาน้ำมาว่าซั่น อันขวดน้ำเอามาไปไว้ ครับได้มาแล้วน้ำบาดนี้
ฮัลโหลฮัลโหลเอา ไป ถ้าคนที่บ้านให้ อ่าถ้าคนอยากรับเอา
ทางขวามือนี่ก็เป็น จุดสวยงามของแม่ยานะครับ ทั้ง องค์แม่ยาสวยงามครับ ทั้ง เครื่องเซ่นไหว้นะครับ เครื่องแต่งสวยงามครับเครื่องสำอางแล้วก็มี เครื่องประดับนะครับ สวยงามหลายครับทั้งผลไม้ ทางนี้ก็มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือกันครับทางหลัง
ไหนเนาะบาดนี้เนาะ
มาใส่กัน
โอ้พระมาใส่กฐิน
โอ้
องค์อยู่วัดนี่บ่ยะ
พระองค์ที่สอง พระใดเนาะ
ย่าองค์อยู่วัดนี่บ่
องค์พระมหาจักรพรรดิบ่เนาะ
องค์อยู่ไสค่ะ
ผู้อยู่ถามเนี่ย
โอ้
องค์องค์นี้องค์ที่หนึ่งบ่ค่ะอยู่วัด องค์ที่สอง
นี่ล่ะ ตรงนี้องค์ที่สอง
โอ้เป็นองค์ที่สองบ่ค่ะ องค์ที่แรกออกผ่านไปแล้ว
จ้าจ้าจ้า
อืม
แยกปื้อกลาย
เศร้าปืนแล้ว
อืม
กันแล้วยา
ย่า
อืม
พวกกันแม่ค่ะ ให้บ้องบอกใดล่ะค่ะบัดนี้
เออแล้ว
งัดเบิ่งอยู่ตั้งใจบ่ค่ะ
เอาหลายๆเรื่องวันนี้ เอาหลายๆ
มองใด
งัดเบิ่งโลด
จ้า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 รู้แล้วย่ารู้
เข้าใจต้องงัดเบิ่งโลด
ย่าย่าขันได้ย้อนแล้ว
แล้วบัดนี้รู้แล้ว ถูกกองก้นกองก้อยปูเบิ่งรู้แล้ว กองก้นกองก้อยปูกับยาเบิ่ง
องค์ที่แรกออกไปแล้ว องค์ที่สอง
แต่ตามยายาว่าให้เอาไว้องค์เดียว ลูกก็เลยเอาองค์หนึงไปบูชา อยู่แล้ว คิดอยากเฮ็ดให้เพิ่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์
ครับปรากฏว่าใช้เวลารวมชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับ ได้ ถวาย ลำสี่รอบครับปู่ย่าคอยให้เศร้าครับที่แรกว่าสิเอา รอบเดียววันนี้ปรากฏว่าเอาสี่รอบครับ เพิ่นคอยเป็นที่พอใจมื้อนี้นะครับเป็นอันว่า อันเคล็ดลับอีหยังต่างๆก็อยู่ในการฟ้อนน้ำนี่แหละครับ อันนับเลขสี่นี่ประมาณนี้นะครับ อันเลขสี่นี่สำคัญมื้อนี้ครับ ครับ ครับขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ คอมเมนต์ให้นะครับเป็นจังไดคลิป แสวงบุญแสวงโชคของเฮานี่จะติดตามการทำบุญของพี่น้อง ชาวบ้านบ้านนั่นบ้านนี่ไปจังซี่แหละครับ ที่มากับ การแสวงบุญนี่นะครับ ที่ได้บุญนำกันหลายๆ ขอบคุณครับ